สวัสดีค่ะ เมนูที่จะเสนอวันนี้นะคะ เป็นเมนูแกงเหลืองหน่อไม้ดองค่ะ แกงเหลืองหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองดิฉันซื้อมาก็ประมาณครึ่งโลนะคะ ครึ่งโลก็ยี่สิบห้าบาท ทีนี้ดิฉันก็ล้างสะอาดแล้วก็มาต้ม ต้มให้มันหายขื่นนะคะ ตอนนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้แปลกตรงที่ว่าดิฉันใช้ซี่โครงค่ะ ซี่โครงอันนี้ดิฉันก็ไปต้มเคี่ยวไว้พักหนึ่งให้มันค่อนข้างสุกนะคะ เนื้อซี่โครง เราจะมาแกงเหลืองกันวันนี้กับหน่อไม้ดองค่ะส่วนเครื่องแกงนี่ค่ะ ขอให้ท่านดูนะคะ เครื่องแกงของเรามีแค่นี้เอง มีพริกจินดาแล้วก็พริกยอดสนผสมกันนะคะสูตรของดิฉันจะใส่กระเทียมเล็กน้อยไม่มาก หัวหอมก็ประมาณสองหัว หรืออาจจะน้อยกว่านี้ แต่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคทำให้น้ำแกงหวาน เกลือดอกเกลือก็นิดหน่อย ไม่มาก ถ้าไม่เค็มเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลัง ขมิ้น ขมิ้นก็ประมาณสองแง่งค่ะ สองแง่ง ขมิ้นถ้ามากไปมันจะเหม็นกลิ่นขมิ้นนะคะ ส่วนกะปิก็หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้เองนะคะสำหรับแกงเอ่อหน่อไม้ดองครึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องแกงอันนี้ไปปั่นนะคะสำหรับความเปรี้ยวของเราจะใช้มะนาวค่ะ น้ำมะนาวอันนี้ต้นที่บ้านดิฉันก็จะคั้นไว้ใส่ช่องแข็งไว้ แล้วก็เอาออกมาทีละขวดเล็กๆขนาดนี้ ไว้ใต้ช่องแข็งแล้วก็มาใช้ก็ปกติดีนะคะ ช่วงนี้มะนาวก็แพง เมื่อเช้านี้ไปตลาดก็ถามดูตกสองลูกห้าบาทค่ะนะเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องแกงกันแล้วก็มาแกงให้เพื่อนๆดูนะคะ ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ง่ายมากๆค่ะ แกงเหลืองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นอันว่าเราปั่นพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแกงของเราปั่นค่อนข้างละเอียดค่ะ โดยเฉพาะเปลือกของพริกเนี่ยต้องละเอียดเลยนะคะเอ่อบางครั้งเราปั่นจนกระทั่งเมล็ดพริกเนี่ยแตกละเอียดเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่ละเอียดเครื่องแกงก็จะไม่อร่อยไม่นัวนะคะเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปที่เห็นไหมสีสวยนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไป เราก็เร่งไฟได้เลยตอนนี้นะคะ เร่งไฟได้เลยตอนนี้ อย่าลืมว่าหน่อไม้ดองเราต้องต้มก่อนนะคะ ล้างสะอาดแล้วมาต้ม มาต้มเพื่อที่จะให้ความขื่นของหน่อไม้ออกนะคะ เพราะถ้าขื่นแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะนะคะ นี่เราเร่งไฟแล้วค่ะ ช่วงนี้เราสามารถที่จะใส่ ซี่โครงของเราไปได้เลยค่ะ ซี่โครงที่เราต้มไว้ค่อนข้างสุกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ น้ำเยอะหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าจะงวด นะคะ เครื่องแกงเห็นไหมเราแกงเหลืองซี่โครง ซี่โครงไม่ใช่ว่าเอามาต้มอย่างเดียว หรือมาแกงพริกอย่างเดียวนะคะ เรามาแกงเหลืองก็ได้ค่ะ นะคะ ช่วงนี้เราตั้งให้เปื่อยก่อนให้สุกก่อนนะคะ ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราปิดฝาเรื่องของมะนาวเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ ค่ะ เรามาเปิดฝากันนะคะ นี่ค่ะ น้ำงวดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเติม มะนาวค่ะ มะนาว เราจะกะเอานะคะ จริงๆแล้วก็ประมาณน่าจะประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยชิมค่ะ สำหรับความหวานดิฉันจะตัด เอ่อ น้ำตาลมะพร้าวก็ประมาณน่าจะครึ่งช้อนชาเองค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดค่ะ นี่น้ำตาลโตนดใส่ไปเลย เพื่อตัดความเปรี้ยวไม่ให้มันแหลมมากค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่เค็มเราก็ใส่ดอกเกลือไปได้ หรือถ้าเราจะชอบกลิ่นหอมของซีอิ๊วขาว เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวได้เลย นี่ค่ะ ความเปรี้ยวเดี๋ยวดิฉันขอชิมดูนะคะ ขอตัก ชิมใส่ช้อน นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะชิมดู ความเปรี้ยว เติมอีกนิดนึงค่ะ ความเปรี้ยวเดี๋ยวเติมอีกนิดนึง เพราะบ้านเราชอบเปรี้ยวค่ะ หน่อไม้ดองนี่ก็เปรี้ยวอยู่แล้ว แต่เปรี้ยวอีกนิดนึงกำลังดีค่ะ ดิฉันชอบถ้าไม่เปรี้ยวเลย มันจะไม่ไม่ไม่ค่อยทานกันที่บ้านเนี่ย แค่นี้ โอเคละ เห็นไหมคะ แกงเหลืองง่ายๆนะ เครื่องแกงก็ง่ายๆ เห็นไหมคะ ทำอะไรที่ไม่ยาก แล้ววันนี้เราดัดแปลงโดยใช้ ซี่โครงเนี่ยค่ะ ซี่โครงเราต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ เคี่ยวไปว่างๆก็ต้มไปให้สุกก่อนแล้วมาแกงเนี่ยค่ะ ก็ได้เมนูอร่อยๆ แกงเหลือง ซี่โครงหน่อไม้ดองค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ มาทานด้วยกัน อร่อยแน่นอน ความเปื่อยอะไรทุกอย่างลงตัวแล้ว รสชาติลงตัว รสชาติครอบครัวเอ่อไหนที่จะเป็นชอบออกหวานนำก็เติมน้ำตาลไปได้อีกก็แล้วแต่นะคะ แต่แกงเหลืองดั้งเดิมบ้านดิฉันนี่ก็เค็มเปรี้ยวค่ะ นะคะ หน่อไม้ดองยิ่งถ้าได้ดองเองยิ่งอร่อย แต่ช่วงนี้ไม่ได้ดองค่ะ วันไหนได้หน่อไม้ดองจะดองให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดทุกคนค่ะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ